ไอ้หรั่ง
ญาติกัน
มึงเลือกเลยน้อง นี่ผมผมให้น้องผมเลือกเลยมึงยาวขนาดมึงเลือกเลย
คันนี้สีแดง
ไหนไปเดินไปดูก่อนนี่เป็นเรื่องแล้วสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนก็วันนี้เป็นเดือนใหม่แล้วนะเราเริ่มเดือนใหม่อีกแล้วนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe กดติดตามแล้วก็กางเกงนะครับไปซื้อได้นะครับนนทวัฒน์ nt Clothing นะอันนี้ของคุณเจมส์ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ตะกร้าคุณเหรอเดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะว่าว่าคุณใส่เสื้อใส่อ๋อนี่ได้ใจแล้วนี่กางเกงนนทวัฒน์นะครับผม
อ่า
นี่เอาไปหนึ่งตัวผมจะดูดีว่าภายในระยะเวลาอันนี้ประมาณกี่อาทิตย์
ไม่ถึงอาทิตย์
อ่าประมาณสามวัน
อ่า
อ่าผมจะดูที่สามวันคุณใส่กางเกงผมไปกี่ตัวแล้ว นี่สองตัว สองตัวนะได้ใจแล้วได้ใจ ทำไมเป็นสองตัวเองเหรอครับ คุณเจมส์
เอ้ยเพิ่งซักไปสองวันเอง
อ๋อ โอเคโอเคถือว่าได้ใจแล้ว
มีเสื้อมีเสื้อเสื้อกู
เอาเหรอถือว่าได้ใจแล้วถือว่าได้ใจแล้วนะครับผมก็ไปซื้อได้นะนนทวัฒน์ Clothing นะครับผมแจ่มๆกางเกงแจ่มๆมีเสื้อมีกระเป๋ามีทุกอย่างก็คลิปนี้อย่างที่เราบอกเลยคือวันเนี้ยตอนเช้าอ่ะเราจะตื่นกัน ปึ๊บแล้วเราก็จะไปลาดตระเวนตามหารถคลิปเนี่ยอยากให้ทุกคนคอมเมนต์เพราะว่าผมอ่ะจะทำอย่างนี้เรื่อยๆเลยเว้ยเพราะคือแบบให้ทุกคนคอมเมนต์ว่าเฮ้ยพี่หนูอยู่จังหวัดนี้ที่เนี่ยมันมีรถขายอย่างงู้นอย่าง
อืม
อ่า
นี้ให้คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวผมจะไปเพราะว่าวันเนี้ยเดี๋ยวจะไปตระเวนหาแถวบ้านก่อนมีงบหมื่นนึงอ่ะ
โห
มีงบหมื่นนึงเดี๋ยวจะมาดูว่าได้กี่คัน
อ๋อเอาหลายคัน
ก็ใช่เอาคันแล้วแบบสองพันอย่างเงี้ยแต่เราเน้นแล้วแล้วเราจะเอาแต่สองจังหวะมันฮาดี
อ่า
<laughs> มันฮาดี
มันแรงมันแรงด้วย
เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวสิ่งที่จะทำก็คือหนึ่งเลยไปตามล่ารถที่มันขับได้นะเราไม่ได้เอามาปั้นนะคือผมต้องการซื้อแล้วขับได้เลยแล้วก็เดี๋ยวจะสั่งน้ำยา เอส เจ ด้วย
เอามาเอามาละ
มีคนดูคอมเมนต์ว่าน้ำยาพี่แบงค์ใช้ได้เดี๋ยวจะสั่งน้ำยาพี่แบงค์นะครับผมใน TikTok ฝากกดไลค์
อืม
subscribe ด้วยครับทุกคนแล้วก็คอมเมนต์นะว่าเฮ้ยอยู่จังหวัดไหนกันแล้วก็อยากให้ไปที่ไหนของอำเภอนู้นนี่นั่นก็ว่ากันอยากให้ซื้อรถอะไรแต่ว่าของงบแบบว่า สองพัน นะเพราะว่าถ้า สองพัน เนี่ยคือมันไม่เสียดายเงินเนี่ย
อ่าใช่
get นะคือผมแวดแล้วผมแวดสุดพวกผมแวดแล้วผมแวดสุด
อุ้ยนี่โอ้ยเหี้ยเข้าปาก แย่
เย้นี่
ออกไป
แล้วที่มึงเลียตูดกูล่ะ
โอ้ยทุเรศอ่ะไอ้เหี้ย
เคยทำนะมึง
ไปทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับพวกผมก็ปีนี้เราเอาสุดอยู่แล้วเราจะเอาสุดคนอื่นซื้อรถมาเก็บสะสมผมซื้อมาทำลายนั่นคือคอนเซ็ปต์ของผมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันครับเดี๋ยวเราไปดูตอนเช้าว่าเป็นยังไงเอาไปใส่ตู้เย็นเอาคนดูไปใส่ตู้เย็น ไป
เย็นแน่ทุกคน
เฮ้ยมีน้ำอะไรอ่ะคนดูเห็นนู่นเลยนะเว้ย ใส่ตู้เย็นไว้อ่ะคนดูใส่โอ้โหแล้วมึงไม่
หันหน้าทางนี้
มึงไม่หันอะไรไอ้ไอ้สัตว์เลย หันมาหันมาไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนหันมาไอ้เพื่อน
เออรู้แล้ว
นี่หันมาบอกคนดูว่าโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจอกัน ทุกคนครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกผมด้วยนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับเพราะว่าปีนี้เราเอาสุดอย่างที่บอก ไปเจอกันตอนเช้าครับ ประมาณนั้นแล้วดูมันวางไว้มันไม่เอามุมเลยอะแล้วมึงเนี่ยมึงจำไว้ด้วยนะมึงอยู่มึงมึงวางอย่างนี้นะ
เออ ครึ่งกลางพอดี
เฮ้ยได้อยู่มันมีหม้อวางง่าย
อ๋อโอเคโอเค
พี่ชายครับ พี่ชาย เรียกเรียกเรียกไอ้หรั่งให้พี่หน่อยครับ ขอบครับ พี่ชายใหญ่พี่ชายใหญ่รู้จักกัน รู้จักกันรู้จักกัน
โอเคครับทุกคนก็ทุกคนออกมาจากตู้เย็นแล้วนะแต่ว่าวันนี้จะไปมารับไอ้หรั่งกันโอ้โหมืดจัดเลยว่ะทำไมมืดอย่างนี้วะเดี๋ยวเราจะไปดูรถกันนะเพราะว่านั่นแหละเราจะไปดูรถกันก็อยากจะเอาไอ้หรั่งไปด้วยแหละเพราะว่ามันไม่มีคนไปรับมันน่ะไม่มีคนมารับมันเว้ยเราก็ต้องมารับมันแต่มันน่ารักไอ้ตัวนี้เดี๋ยวนี้มันตั้งใจเรียนแล้วนะเดี๋ยวนี้มันไม่ก่อคดีอาชญากรรมอะไรแล้วนะทุกคนมันนะ
อ่า เราไม่รู้หรือเปล่า
ไม่รู้ว่าแต่แต่แต่กูรู้สึกว่ามันมันมันดีขึ้นเนี่ยมันโอเคขึ้นนะ มาแล้วมาแล้วน้องกูมาแล้วมาแล้วครับ เดี๋ยวเรามา เฮ้ย พี่อะไรอ่ะเฮ้ยมึงมึงบอก มันเอออะไรเฮ้ยมันมันเฮ้ยอะไรอ่ะมันจะมาเปิดประตูหน้าทำพี่อะไรอ่ะ
เออมันเปิดมามาเจอมึงก่อนเลยนะ
อ่ะ มึงเอออะไรวะหรั่ง
ไม่มีคนนั่ง
มึงเต็มไม่สัตว์ไอ้เหี้ย
ผมนึกว่าไม่มีคนนั่ง
มึงหวัดดีคนดูก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
โอ้หน้ามา
ๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไป
พี่บอลสวัสดีครับพี่เจมส์สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเดี๋ยว
พี่พี่ชายใหญ่คนนั้นชื่ออะไร
คนไหนครับ
พี่ชายที่ให้ไปเรียกอ่ะ
ที่ไปเรียกอ่ะ
เออชื่อตาครับ
อ๋อ
อ๋อพี่พี่ชายคนนั้นนะทำอย่างนี้นะ
โอเคโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูรถกันนะวันนี้
เอ้ยใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวไป
รู้อะไร
ไม่รู้ว่าไปดูก่อนนะไอ้นู่นน่ะตรงไปเลย ยาเข้าไปร้านนั้นเลย
ไป จัดไป
โอเคครับทุกคนฝากกดไลค์ด้วยครับวันนี้ก็เดี๋ยวไปดูรถกันดีกว่าว่าเราจะได้รถรุ่นอะไรมานะ
อ่าแล้วจะเอากลับไงวะ
ไป ไม่ไม่เราเราไป survey ก่อนไปดูก่อน
<laughs> วะติดนี่
กลับกลับ
เงียบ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  เจนเจนเจนอย่าเลี้ยนอย่าเลี้ยน
ไปไปไป let's go
เอาละ ไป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 จ้ามาแล้วครับผมพาน้องชายผมมาแล้วนี่ดูชุดไปเปลี่ยนด้วยโอ้นี่มันทางมาเอารถมันต้องอย่างนี้มันถึงจะขังมึงดู มึงดู
เต็มอ่ะเยอะเยอะเลย
มึงดู ไอ้หรั่งดูหลัง
อู้ขังอ่ะ
วิ่งเยอะจังวะไอ้เจมโคตร
เยอะเยอะ
อุ้ย
เยอะโอ้โห ไอ้เจมเป็นเรื่องแล้วเจม
ว้าว
อุ้ยอีร้านตรงนี้ด้วยเหรอ
ใช่เป็นร้านญาติกัน
โอ้โหไอ้หรั่ง มึงเลือกเลยน้อง <laughs> นี่ผมผมให้น้องผมเลือกเลยมึงอยากเอาขนาดมึงเลือกเลย
คันนี้สีแดง
ไหนไปเดินไปดูก่อนนี่เป็นเรื่องแล้ว โอ้โห
เอาไปที่ไหนเนี่ย
มันขับได้ไหมครับ
ถังเป็นสนิมเป่าถังก็ใช้ได้แล้ว เครื่องก็ทำมาตั้งสี่พันกว่าบาท
แต่ถังไม่กี่บาทหรอกแต่มันรถมันติดปกติ
เหรอ
รถมันติด
ใช่เหรอ
แดดตัวเก่าเลยเนี่ยตัวเนี้ยเขา
โอ้โหดูนี่โอ้โหเยอะจังวะ
อีป๊อปก็มีนะมีอีป๊อปด้วย
เฮ้ยไม่รู้อะไรเนี่ย
อะไรครับ
เขาไม่ขายแล้ว
อ๋อพวกนี้เขาไม่ขายครับเป็นเรื่องละ เยอะว่ะ เยอะนี่นี่
เยอะจริง เยอะมาก
อุ้ยไอตัวนี้นี่เจ๊มเอาตัวนี้มามั้ง
เราต้องดูว่ามันติดหรือเปล่า
เขาขายไหมล่ะ
นี่ให้คนให้คนดูเหม็นเหนียวตัวไหนเนี่ย
เยอะ
ไหนมีอันไหนบ้างมีคันเหลืองข้างบนใช่ไหม
คันเหลืองข้างบนแล้วก็แดดคันหนึ่งใช่
เนี่ยเหรอ
เรามาดูไว้ก่อนเดี๋ยววันไหนเราพร้อมแล้วมาเอาเลย
ใช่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  มาดูไว้ก่อน
อยากกินกี่บาท
เออแจ่มนี่มึงดูในเบาะไอ้บลูเบอรี่ด้วยนี่
บอกโอลี่
นี่เบาะบลูเบอรี่เห็นไหมเนี่ยเออว่ะเขาท่าใหม่เกมโคตรเยอะนี่ก็น่าไปแวะแล้วเนี่ย
อันนี้อะไรเนี่ย
ไอ้หรั่งเนี่ยสวรรค์ของไอ้หรั่งคือตรงนี้สวรรค์ของไอ้หรั่งเลย
เนี่ยสุสานอันนี้สุสานรถจริงๆ
เมตรเมตรร้อยก็
ใช่เหรอเออเยอะแต่เยอะจัดเลยอะ
เมตรร้อยก็มี
อะไรนะครับ
เมตรร้อยก็มีแล้วจะขายพันกว่าบาท
อุ้ย อันไหนครับ
เมตรแบบเนี้ยเมตร ยางตะยาน
ถ้ากี่บาทนะครับ
พันกว่าบาท
โอ้โห
ถูกจังวะ
ไปเอาเลยไหม
อยู่อยู่ตรงไหนครับ
เนี่ยใกล้ๆบ้าน
เอา
ซื้อขบูมาก็ใช้ได้แล้ว
อ่า
อุ้ย เออเฮ้ย
เยอะเยอะ
โอ้โหนี่มันสวรรค์ของเราเลยนี่หว่า ได้ใจเลยตรงเนี้ย
เอาไง
มันเยอะจริงนะเว้ย ไปดูไปดูไหมนะ
สักหน่อยไหม
ได้ไหมเดี๋ยวจะเอามึงแล้วมึงจะเอากลับยังไงมึงจะซื้อเลยอ่ะเดี๋ยว
นั่นแหละ
แล้วให้
ต้องกลับมาเขามาเอา
ให้ลุงเขาทบไปก็ได้ฉันจะเอา
อ่า
ให้ลุงอ้วนทบไป
ไอ้หลังมึงเลือกเลยมึงเอาคันไหนมึงชี้เลย
ยึดผมขอบแหลก
เออมันเยอะจริงว่ะเยอะจัดเลยอันนู้นด้วยไหมเอานั้นไม่ได้ถ่ายนะ
อันนั้นรถทำกิน
โอ้โห เอ๊ะ
แล้วจะคันนู้นดูยัง
ไหน
คันข้างบนอ่ะ
ข้างบนแจ่มเลยข้างบนลิสต์ไว้ในสมองแล้ว
แล้วในเนี่ยในกล้องอ่ะ
นะ
คนได้เห็นยัง
ยังไม่เห็นโอเคครับผมก็ต่อจากวันนั้นนะครับคุณเจมส์ที่เรา <laughs> ไปใต้ถุนมาก็คือว่าวันนี้ฝนมันตกเห็นไหมเราเลยเลยยังไม่ได้ไปเอาแต่วันนี้กางเกงคอลเลคชันใหม่แต่ยังไม่ได้ลงขายนะ
อืม สวยมากเลย
โคตรเฟี้ยวนี่ดูดิมีป้ายมีปงมีป้ายด้วยอย่าอย่าเข้ามาใกล้เดี๋ยวกูตบเลย
มองไม่เห็นน่ะ
นี่นะครับผมเอวยืดได้ถึงแบบอันนี้คือบ้านแม่มึงอันนี้คือบ้านพ่อมึงเลยอะ
โอ้โห
ในเอวยืดอย่างงี้เฟี้ยวๆเลยนะมันจะเป็นเกงกางเกงแบบเนี้ยเฟี้ยวที่มันเป็นสามส่วนหรืออะไรสักอย่างอะอย่างนั้นแหละเออนี่อันนี้ก็มี
เออสามส่วน
นี่อุ้ยโรนลโด
โรโด
นี่เกงนี้ก็ไปจัดได้นะครับผมเฮ้ย
พังหมด
หมาหมามันชอบอย่างเงี้ยมันชอบทะเลาะกันเว้ยโอเคไอ้นางเอาคันนั้นออกมาน้องมึงแซงออกมามึงเอาออกมานี่ดิคือคันเนี้ยคือพอแล้วนะอันนี้คือพอจริงๆคือเนี่ยเราจะเก็บเข้าสต็อกแล้วเราจะไม่เอามาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปซื้อรถมาแล้วสองคันเดี๋ยวรอคันนี้ไปเดี๋ยวรถมาสองคันใช่ไหมคุณเจมส์
ใช่ครับ
มีคันไหนกับคันไหนบ้างครับ
มีคันแดดกับคัน เจ อาร์
ถูกต้องถูกต้องแล้วเขาถามว่าคันนี้ของใครเนี่ยประวานเนี่ย
แล้วใครถามอ่ะ
ว่ามีคนเม้นต์มาเนี่ยชาวเน็ต
มันอยู่ที่คนถามอ่ะ
อ๋อ
ว่ากูจะตอบหรือเปล่า
โอเคอย่ากวนส้นตีนอย่ากวนส้นตีนเดี๋ยวคันนี้เราพอแล้วเพราะว่ามันมันมันไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วคันนี้มัน คันนี้คือพอแล้วนะครับผมคันนี้คือพอแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คือคลิปวันมะรืนนั่นแหละวันนั้นถ้าสมมติวันเฮ้ย ไม่ใจป่ะ โอเคมันก็คงไม่ไหวจริงๆแล้วล่ะทุกคนก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไปเอา พอแล้วล่ะ อ่ะเอออันนี้กูให้มึงพูดเองเลยนะกูไม่อยากจะพูดแล้ว
กูก็เหนื่อยเหมือนกัน
พอแล้ว
ก็คือว่าวันเนี้ยคือว่าวันเนี้ยมันก็คือว่า รถอะรถอะก็คือมันมันเต็มใต้ถุนรถถูกไอ้ ใต้ถุนบ้านถูกไหม
เออ
มันเต็มใต้ถุนบ้านที่เราไปดูไอ้หลังชอบคันไหนเป็นพิเศษไหมครับน้อง
อ่ะ ชอบคันที่อยู่ใต้ถุน
โอ้ยก็อยู่ใต้ถุนทุกคันไอ้เหี้ย
สีอะไร
เออสีอะไร
เอ่อคันที่ไปดูใต้ถุนบ้านใครก็คนที่เป็นบ้านไม้อ่ะ
แดดแดดแดดหรือหรือว่าเบาะบลูเบอร์รี่
แดด บอกบูเบอรี่
ใช่ไอ้เบาะบูบรี
อ๋อโอเคโอเคก็เดี๋ยวนั่นแหละครับไปซื้อด้วยกางเกงนนทวัฒน์นะครับผม นี่ก็มีก็ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวจะไปเอารถมาเดี๋ยวจะไปเอารถแล้ววันนี้ก็พอแล้ววันนี้ก็ดูไอ้ตรงใต้ถุนไปก็แค่นั้นแหละใช่ไหมล่ะ
ใช่
จัดเลยประมาณนะครับทุกคนก็มีเท่านี้แหละวะมึงใช่กูพูดอะไรนักหนาวะไอ้เจม
มันยังไม่ครบสิบไง
อ๋อ มึงก็มาดูเนี่ยดูไหมเนี่ยคันเนี้ยเอ้า ดูไหมเอา เป่าเป่าเครื่องให้เขาดูเร็วๆหลังเป่าเครื่องเร็วๆมันจะได้ครบสิบสิบนาทีกันไปวะ
มันรวย
อุ้ยอุ้ยดังดังเดี๋ยวระเบิดดังเดี๋ยวระเบิดขึ้นมา เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
แล้วก็ทิ้งไปอีกฝั่ง แล้วก็ทิ้งไปฝั่ง
อย่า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 
มึงก็เคยทำไม่ใช่เหรอ
อย่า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  ไปแล้ว
เฮ้ยแล้วมันไปไหนมาสองวันสองวันสองวัน
ครับพี่ เราไปทำงานครับ
ว้าย
เราไปทำงานนะครับผมแล้วก็มีอาจจะมีจกหลังเบาะหน่อยนิดหน่อยก็มีมีคราบอยู่จะดูไหมล่ะ
เหรอ มาดูดู
โอเค เนี่ยย่ากูก็ดูวันนี้ก็จังไรกันไปแต่กูไม่สนหรอก ดูกระโปรงกระเป๋าดิอ่ะ ทิ้งไว้
เฮ้ย
ทิ้งไว้ในรถอ่ะ
<laughs>
เอามึงก็ดูดิเนี่ยหูฟงหูฟังอะไรกระจนกระจายหมดอ่ะเว้ยหลังอยากดูคราบไอเด็กนี่อยากดูคราบ มันก็มีตามเบาะตามอะไรเนี่ยก็ดูดูไปเถอะ
เออเออครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
นี่แล้วก็
ครบแล้ว
ครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้วครบแล้ว
เฮ้ยผิดวิธีผิดวิธีต้อง
นี่นี่เอ้ยเดี๋ยวไปนึงให้เขาดูเสื้อนี้ก่อน
เออ
คอลเลกชันนี้นะครับผม
คอลเลคชันโปรด
นี่อันนี้เป็นคอลเลกชันที่เราไปจัด meeting เฟี้ยวๆนะ
อันนี้ไม่มีขายนะ
ข้างหลังอะเท่เพราะว่ามันมีรูปไอ้หน้าหล่อนี่
นี่ครับ นี่โอ้โหใครที่แบบว่าอยากจัดก็ไปจัดได้นะครับผมอันนี้เฟี้ยวๆเนี่ยจะลงไอ้หลัง
เสื้อเสื้อตัวนี้ผมงอนละ ไม่มีรูปผม
แต่มันมีชื่อมึงนะแต่มันมีชื่อมึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีรูปกู ไม่มีรูปกูไอ้รอน
แต่มันมีชื่อมึงนะเนี่ยเดี๋ยวมันมีชื่อมึงอยู่ไหนนี่หรั่ง nt เห็นไหมคือมันมีชื่อมึงครับไอ้น้องคือพี่ไม่เคยลืมเองหรอกเว้ยไอ้น้อง
มึงเป็นบ้าอะไรกันวะ
พรุ่งนี้ไปเรียนไหมนะมันไปเรียนไหมเนี่ย
ไปดิ
ไปสิ
โอเคเจอกัน
เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเรียนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอารถ
โอเคจัดไป
โอเค
เดี๋ยวไปแซดเอารถกัน
หยุดหยุดไง
ใครหยุด
หยุดเรียนไง
เอออยู่ไหม
เออ ได้ เดี๋ยวไปไปตั้งแต่หกโมงเช้าเลย
เดี๋ยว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 ไอ้ครูไอ้หลังมันจะไม่สบายนะวันจันทร์อ่ะ
ครูบอกมาหรอก
<laughs> ถูกวันซะด้วย
เดี๋ยวไอ้หลัง
เอ้ยเดี๋ยวไปไปโรงเรียนก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวพวกกูไปเอากันมาแล้วก็ไปรับมึงไง
เออ
โอเคโอ
เออ
เออโอเคโอเคโอเค
เค
ไปครับทุกคนไปไปไปเจอกันเจอกันก็มีประมาณนี้แหละมันไม่ครบมันไม่ครบสิบนาทีอันนี้รองเท้าไม่มีอะไร
ปิดเลย
ไป เจอกันครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายคนดูแล้วยิ้มฟันให้ให้เขาดูฟันหน่อยให้เขาดูฟันหน่อยให้เขาดูฟันหน่อยว่าฟันเป็นไงมั่งโอ้ขาวนะขาวนะ
บ๊ายบาย
ยังไม่เห็นเลย
อันนี้ไอ้หลังขาวก็เดิมหลังขาวก็เดิม ไปครับทุกคนไปไปไปเจอกันด้วย ไอ้น้องมึงหยุดเลย
วันนี้แมนซีชนะนั่นแหละ
เฮ้ย มึงพอหรือยังนี่ไอ้น้อง
อ๋อแล้วก็แบบว่าปิดแบบยูทูบเบอร์สมัยก่อนไง
อ๋อ
เดินผ่านกล้องแล้วปิดเลย
เอาแล้วก็งัดขึ้นบนนะเอาหนึ่งสองสามแล้วเจอกันครับฝากกดไลค์
เออ
subscribe กดติดตามครับ โอ้คนเหลือ